สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แม่นุชก็มีหัวข้อนะคะมาฝากมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องของเรื่องเลยเนี่ยวันนี้แม่นุชไปพบเพื่อนมานะแล้วทีนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยหัวข้อนี้มันก็สำคัญนะวันนี้แม่นุชไปทานกาแฟนะคะมากับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งกาแฟรอบเช้านะคะอ่ะเดี๋ยวตอนเช้านะคะแม่นุชไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะแล้วก็แวะดื่มกาแฟนะคะดื่มกาแฟกับแม่ๆนะคะแม่ๆในโรงเรียนนะคะก็คือในห้องของลูกนั่นเองนะคะก็แล้วแต่นะคะว่าจะห้องลูกสาวหรือห้องลูกชายนะคะก็มีการนัดดื่มกาแฟกันตอนเช้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะเมื่อเช้าแม่นุชก็โอเคไปนัดดื่มกาแฟ กับแม่กลุ่มหนึ่งนะคะทีนี้ดื่มเสร็จเนี่ยก็มีเพื่อนนะคะมาจากต่างเมืองอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นการดื่มกาแฟรอบ2ค่ะรอบแรกก็เป็นคาปูชิโน่นะคะแม่นุชก็ทานไปนะคะแล้วก็รอบที่2เนี่ยก็เป็นคาปูชิโน่อีกนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยสองรอบนะคะทีนี้แม่นุชก็เลยแบบคิดขึ้นมาได้นะคะว่าอยากที่จะเล่าสู่กันฟังนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะการดื่มกาแฟของชาวอิตาเลียนนะคะก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการนัดพบปะสังสรรค์นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับคนอิตาเลียนนะคะโดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยเขาจะนัดกันนะคะส่วนใหญ่แล้วการนัดพบของคนอิตาเลียนเนี่ยจะนัดกันตอนเช้านะคะตอนประมาณสัก 9 โมง 10 โมงอะไรประมาณนี้นะคะเป็นการนัดดื่มกาแฟกันนะคะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมนะคะอย่างหนึ่งในการที่ ผู้คนนะคะมาพบกันนะคะที่บาร์กาแฟที่ร้านกาแฟอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้แม่นุชเนี่ยก็เลยนึกขึ้นมาได้นะคะว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่นุชเนี่ยชวนตอนนั้นแม่นุชเพิ่งมาได้สักประมาณ ปีนิดๆนะคะปีนิดๆแม่นุชก็รู้จักเพื่อนคนจีนคนหนึ่งนะคะที่เรียนอยู่ในคลาส เรียนภาษาด้วยกันนะคะ แม่นุชก็ส่งข้อความไปถามเขานะคะมันมากินกาแฟกันไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่นุชก็ส่งไปเนาะ รู้ไหมว่าสิ่งที่เขาตอบกลับมานะคะเพื่อนคนนี้นะคะเพื่อนคนจีนคนนี้เขาตอบกลับมาว่าฉันไม่ดื่มกาแฟ <laughs> พอเราได้อ่านข้อความดังนั้นแม่นุชก็แบบไปไม่เป็นเลยไปเลยอ้าว เขาเรียกว่าอะไรคือการดื่มนัดดื่มกาแฟเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ว่าการนัดดื่มกาแฟเฮ้ยไปกินกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการนัดเจอค่ะทุกคนมันเป็นการนัดเจอได้พูดคุยกันนะคะแล้วทีนี้คุณตอบกลับมาว่าฉันไม่ดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอ้าวแล้วยังไงอ่ะคือซึ่งแม่นุชจะบอกว่าแม่นุชเองเนี่ยตอนมาใหม่ๆแม่นุชก็ไม่ดื่มกาแฟนะคะอยู่เมืองไทยแม่นุชไม่กินกาแฟเลยนะคะมากินกาแฟจริงจังนะคะต้องเรียกว่าจริงจังนะคะหลังจากเหตุการณ์โควิด นั่นแหละเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้แม่นุชเนี่ยกินกาแฟแทบจะทุกวันนะคะมันเหมือนแบบกิจกรรมไม่มีอะไรทำนะคะก็ต้อง ตอนเช้ามาก็ตื่นชงกาแฟนู่นนี่นั่นนะคะก็จะมีเป็นมอคค่าที่ชงอยู่ที่บ้านนะคะอันนั้นน่ะก็คือเรียกได้ว่ากินจริงจังนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่นุชไม่ได้กินจริงจังนะคะเป็นการกินแบบ เป็นครั้งคราวนะคะเวลาเราไปพบปะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะกินนะคะเวลาแบบเพื่อนนัดอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงจะกินคาปูชิโน่นะคะส่วนใหญ่เราจะกินคาปูชิโน่ ซึ่งมันก็จะเป็นนมครึ่งหนึ่งกาแฟครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้เพื่อนคนจีนเนี่ยก็ตอบมาบอกเฮ้ยฉันไม่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ้าวตายแล้วกูจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันซึ่งแม่นุชไปไม่เป็นน่ะกับข้อความเนี้ยคือในการนัดเจอนัดดื่มกาแฟเนี่ย คุณจะดื่มกาแฟหรือไม่ดื่มกาแฟมันไม่ผิดเลยอ่ะมันเหมือนแบบ คุณดื่มน้ำส้มน้ำอะไรก็ได้ที่แบบว่าสิ่งที่คุณดื่มได้แต่คุณดันตอบกลับมาว่าเฮ้ยฉันไม่ดื่มกาแฟอะไรเงี้ยมันเหมือนมันปิดประตูใส่หน้าเราอะไรเงี้ย conversation มันก็คือจบแค่ตรงนั้นนะคะทีนี้มนุษย์ก็เลยยกประเด็นนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่ามนุษย์มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวอิตาลีหรือว่ามา อยู่ที่นี่นะคะการดื่มกาแฟนั้นเป็น culture อย่างหนึ่งนะคะเป็นการนัดดื่มนัดเจอนัดพูดคุยกันนัดพบปะกันอะไรประมาณนี้นะคะถึงแม้ว่าเขาจะนัดดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟแต่ในร้านกาแฟมันไม่ได้มีแค่กาแฟไงคุณนะมันมีน้ำมันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำผลไม้อะไรก็ตามนะคะดื่มตามในสิ่งที่คุณดื่มได้นะคะไม่ใช่บอกว่าปิดประตูใส่เลยฉันไม่ดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วตัวเราจะไปนั่งร้านไหนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่นี่มันเป็นculture มันดื่มกาแฟนะคะร้านกาแฟมันก็เยอะแยะมากมายนะคะก็เป็น สิ่งนะคะเป็น culture สำคัญนะคะสำหรับอิตาเลียนนะคะเวลาที่แบบว่านัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะดังนั้นในการที่เราถูกนัดนะคะส่วนใหญ่เราก็จะไปร้านกาแฟกันนะคะไปดื่มไปอะไรต่างๆแล้วเวลานัดเนี่ยอ่ะมนุษย์จะบอกขยายความนิดหนึ่งนะคะสำหรับการนัดดื่มกาแฟนะคะคนอิตาเลียนจะดื่มกาแฟกันตั้งแต่เช้านะคะจนถึงประมาณสัก 10 โมงนะคะประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะไม่ดื่มแล้วเพราะมันจะเข้ากลางวันแล้ว ดังนั้นนะคะในการนัดเพื่อนเพื่อนทั้งหลายนะคะนัดช่วงสักประมาณ9โมงถึงประมาณ 10โมงกำลังดีนะคะเป็นกำลังเหมาะบางคนแบบว่าตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคประมาณ 10โมงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกเนี่ยเขาจะต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนในตอน8โมงนะคะโรงเรียนเข้าประมาณ8โมง15ประมาณนั้นนะคะนั่นหมายความว่า8โมงครึ่ง เขาจะว่างแล้วเขาจะว่างแล้วนะคะไม่ใช่บอกเวลาที่เรานัดเขาเนี่ยเขาmovement ในการใช้ชีวิตเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขาต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนั่นหมายความว่าเขาต้องตื่นเช้านะคะ เขาจะต้อง plan ในการเตรียมอะไรต่างๆ ช่วงเช้าก็คือหลัง8โมงครึ่งไปแล้วเนี่ยเขาว่างแล้วล่ะในการนัดเจอนะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็น movement เล็กๆ ให้เราแบบว่าให้เราได้ เลือกนะคะเวลานัดได้ถูกต้องนะคะ ก็ประมาณสักประมาณ9โมง9โมงถึง10โมงเนี่ยกำลังดีนะคะ การนัดดื่มกาแฟนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะในอิตาเลียนนะคะในอิตาลีนะคะ ซึ่งแม่นุชเองเนี่ยก็นัดเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้นะคะในแต่ละวันนะคะ บางวันดื่มกาแฟหลายรอบมากเลยนะคะ ทีนี้การดื่มกาแฟเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่มันได้จอยกันนะทุกคนนะคะพอเราดื่มกาแฟเขาดื่มกาแฟอะไรเงี้ยมันก็จะได้จอยกันมันเป็น มันเป็นอารมณ์ร่วมอย่างหนึ่งนะคะในการที่แบบว่าเฮ้ยเรานั่งอยู่ด้วยกันนะคะได้ดื่มกาแฟแล้วคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะกินครัวซองนะคะตอนเช้าของอิตาลีนะคะก็จะกินกาแฟ1แก้วแล้วก็ครัวซอง1อันนะคะอันนี้ก็เป็น basic หลักเลยนะคะที่แบบว่าคนที่ไปร้านหรือถ้าเกิดว่าเขาไม่ดื่มไม่กินครัวซองนะคะเขาก็จะดื่มเป็นช็อตแล้วก็ปึ๊กแล้วก็ไปเลยนะคะนี่ก็จะเป็นการดื่มกาแฟของคนอิตาเลียนนะคะดังนั้นเวลาเพื่อนๆมาที่อิตาลีนะคะก็ไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องแบบโอ้โหตีโพยตีพายเฮ้ยฉันไม่ดื่มกาแฟนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขานัดดื่ม เราก็ไปตามนั้นเราก็จะกินกาแฟก็ได้หรือไม่กินกาแฟก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนแบบว่าเป็น ของอย่างแม่นุชเองเนี่ยแม่นุชเป็นคนที่แพ้เหมือนแพ้กาแฟนะเป็นกินแล้วแบบใจสั่นนะคะกินแล้วแบบโหใจเต้นตุกตักนู่นนี่นั่นคือมันจะมีกาแฟเลเวลของกาแฟอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะซึ่ง มันก็มีทั้งขมเป็นแรงมากแรงปานกลางแรงน้อยอะไรต่างๆก็จะมีระดับเลเวลประมาณ1 ถึง 10อะไรของเขาประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราเวลาเราซื้อมากินที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องเลือกระดับที่มันอยู่ประมาณ 6-7 นะคะก็คือเป็นระดับที่แบบกลางๆนะคะถ้าเกิดเข้มเลยเนี่ยก็ 8-9 อะไรประมาณนั้นนะคะในระดับเลเวลกาแฟนะคะทั้งนั้นเวลาที่ซื้อกาแฟมาเนี่ยบางคนบอกโอ้โหเป็นคนแพ้กาแฟนะคะกินกาแฟขมๆไม่ใช่กาแฟขมๆกินกาแฟที่แบบว่ากินแล้วแบบใจสั่นนะคะก็อันนั้นก็ต้องดูที่ตัวกาแฟด้วยนะคะว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นแบบรสชาติ strong ขนาดไหนนะคะทุกคนเพราะบางครั้งเนี่ยเราเลือกกาแฟมา ที่แรงเกินไปนะคะเราก็จะกินไม่ได้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่อิตาลีเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยนะคะกาแฟมีทั้งไม่มีคาเฟอีนนะคะก็มีทั้งเป็นแบบกลางๆนะคะ cremoso อะไรประมาณนี้ก็ให้เราเลือกได้นะคะส่วนในตามร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว basic เลยเนี่ยคาปูชิโน่ก็คือโอเคหรือไม่ก็เป็นกาแฟที่เป็นธัญพืชนะคะเรียกว่ากาแฟ rosso นะคะก็จะเป็นไม่มีคาเฟอีนนะคะหรือว่าจะเป็นจินเซ็งก็ได้นะคะทุกคนเวลาที่เราไปร้านกาแฟแล้วเฮ้ยเราจะเลือกดื่มอะไรดีเราแพ้กาแฟนู่นนี่นั่นนะคะเลือกอะไรที่มัน soft ลงมาก็ได้เป็นพวกจินเซ็งนะคะหรือไม่ก็เป็น แอร์ตัวที่เป็น decaf ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะไม่มีคาเฟอีนในนั้นนะคะบางคนแบบว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ culture ในอิตาลีนะคะมันจะมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวมนุษย์จะทยอยนะคะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะซึ่งมันก็มีหัวข้อปลีกย่อยอะไรต่างๆแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับวัฒนธรรม ความเป็นอิตาเลียนจ๋านะคะก็เดี๋ยวเราจะมา list แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆกันในโอกาสต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องกาแฟก็แล้วกันเนาะพอดีไปหาเพื่อนมานะคะไปนัดกินกาแฟกับเพื่อนแล้วก็เลยแบบ เอาหัวข้อนี้หยิบยกมาฝากแล้วกันนะคะเพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็มีบางคนที่ไม่กินกาแฟนะคะบางครั้งเนี่ยเรามองว่า กินกาแฟไม่ได้นู่นนี่นั่นนะคะแต่ทีนี้มันก็คือแบบเราอาจจะพลาดโอกาสอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แพ้กาแฟขนาดนั้นนะคะลองกินกาแฟดูเปิดใจดูนะคะเลือกกาแฟที่มันเป็นรสชาติเบาบางนะคะก็สามารถที่จะทำให้เรานะคะเข้าสังคมอิตาเลียนนะคะแบบน่ารักสวยเก๋นะคะก็ลองดูนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสมาเที่ยวอิตาลีนะคะหรือว่ามาเยี่ยมฟงเยี่ยมแฟนนะคะก็ ลองดูนะคะสำหรับกาแฟที่อิตาลีนะคะต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยรสชาติคือแบบว่าดีงามนะคะแม่นุชเคยไปที่ออสเตรียแล้วก็เยอรมันนะคะทุกคนไปกินกาแฟที่นั่นก็จะแบบว่าเฮ้ยรู้สึกถึงความแตกต่างอะทุกคนเวลาที่เรากินกาแฟที่นี่แล้วไปกินกาแฟที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่ออสเตรียนะเป็นอะไรที่แบบ ขัดใจอะทุกคน <laughs> มันขัดใจมากขนาดแบบเป็นดินแดนที่ติดกันนะกาแฟคือแบบคนละเรื่องคนละโลกเลยอะยังไงเราก็ลองดูนะสำหรับใครที่คอกาแฟนะคะไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะลองชิมกาแฟใน แบบเฉพาะของแต่ละประเทศนะคะเราก็จะได้รู้จักวัฒนธรรมนะคะการดื่มกาแฟของแต่ละประเทศไม่มากก็น้อยนะคะทุกคนโดยเฉพาะอิตาลีถ้ามาแล้วไม่ดื่มกาแฟเนี่ยก็ไม่ถึงอิตาลีนะคะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมนุษย์ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนใครที่ มี plan จะมาเที่ยวเวนิสนะคะแล้วก็อยากหาคนพาทัวร์พาเที่ยวนะคะเพื่อนๆก็สามารถติดต่อแม่นุชได้นะคะแม่นุชก็รับพาทัวร์พาเที่ยวรับถ่ายภาพนะคะรับเป็นล่ามรับทำอาหารไทยนู่นนี่นั่นนะคะก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ BKK เวเนเซียนะคะส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ